เจ๊แพรสามงวดแล้ว
เจ๊แพรสามงวดเป็น
สามงวดติดนะ
งวดแรก
ที่ที่
เจ๊แพร
ส่ง
งวดแรก
มา
วิ่งเหรองวดแรกวิ่งยัง
เก้า
เอายัง
ฮะ
งวดแรกศูนย์เก้าจ้ะ งวดที่สองหาสอง
ครับ
งวดที่สามศูนย์หก
อืม
นี่งวดที่สี่
งวดนี้งวดที่
งวดที่สี่
ยังท่านเผย
เป็นเลขคำนวณหรือเป็นเลขฝัน
พ่อครูเพิ่นบอกให้มาแบบนั้นจ้ะ เพิ่นบ่ให้ซื้อพอเพิ่นให้บอกแต่ เอฟ ซี
ก็เป็นเลขสายบุญเหมือนกันใช่ไหมครับ
สายบุญ
แสดงว่าได้จากหมองอื่น
จ้ะ เพิ่นให้เพิ่นให้เป็นหลักมาทั้งนี้มักตัวใดให้บอกเพิ่นไปเลย
เจ๊แพร
บ่ได้คำนวณบ่ได้หยังหรอกจ้ะ
มีซินมีอะไรไหมครับ
จ้ะ
ยังบ่ทันได้
บ่ทันได้ฮู้คือกันจ้ะ
บอกกัน
เจ๊แพรคน
เออก็บอกกันซื้อ
ครับ
จะเปล่าไหน
บ่เปล่าอีกได้หนึ่งสามนาทีแห้งเหลือเกินจะซื้อ
จะไปแล้วทีนี่
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ก็เป็นหยังดอก
เจ๊แพรเราตื่นเต้นอยู่แล้วเนาะงวดนี้เนาะ
งวดเมื่อกี้ได้เยอะไหมครับเจ๊แพร
บ่ได้ซื้อเลยจ้ะ
บอก เอฟ ซี อย่างเดียว
บอกอย่างเดียวจ้ะ
คนบอกเขาห้ามซื้อใช่ไหมครับ
ไม่มันจะเอาเป็นพิธีการหรือคุยเล่นจะได้ถูก
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ครับ
เอา
แพ้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเจแพรครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หลายช่องก็ตามไปหลายงวดแล้ว
จ้ะ
หลายหลายช่องก็ห้าจะมาตามนะครับกำลังเห็นตัวจริง เสือน้ำโศกในมือนั้นเห็นเสือตัวนี้ว่าเสือหรือคนคนละตัว
คนละตัว
อ๋อ
มันนั่นก็สีเหลือง
แม่นวะ
เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
งวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเจ๊แพรเข้ามา ห้าแล้วเนาะ
สี่งวด
สี่งวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่ห้า
สี่
งวดที่สี่
งวดที่สี่
วันนี้งวดที่สี่
อ๋องวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับ อ่ะติดตามว่าเจ๊แพรงวดแรกมีตัวไหนที่เข้าครับ
วิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์ก็ออกศูนย์เก้า งวดที่สองวิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์ออกห้าสอง งวดที่สามศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ออกศูนย์หก งวดนี้ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
งวดนี้ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
งวดวันที่หนึ่งนี่บอกเจ๊แพร
จ้า ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
สิออกตัวไหน
มักมักมีหาหาหกกันละจ้ะหาหกกับหาศูนย์
มาคาหก
จ้า
เพราะฉะนั้นก็บอกแล้วเนาะ
จ้าร้องตัวร้องกับบอกไปแล้ว
ตัวร่องตัวไหนเนาะเจ๊แพร
มีศูนย์ห้า ห้าสามห้าห้าศูนย์สามจ้ะ
มีศูนย์ห้า ห้าห้า
ห้าสาม
ห้าสาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม ศูนย์เก่านะ
เออเออศูนย์เก้านำตัวหนึ่งเนาะ
เก่า
แต่ถ้า
ถ้าเน้นก็คือห้าหกกับศูนย์หาค่ะ
เน้นๆกับห้าหกกับศูนย์ห้า
จ้า
แต่ตัวเน้นสองตัวเจ๊เพนี่คือหนักๆเลย
จ้า
เนาะก็คือห้าศูนย์กับห้าหก
จ้ามามาคิดแล้วว่าหาหกมันเป็นหันหัวบอนะเพราะว่านอกกล้วยมันออกบักวันว่าหันมันออกสองนอกกตีเก้าสองวันนี้มันออกหานอแม่
ห้านอ
อ๋อหน่อไม้
มันนี่นอนอกกล้วยนอกกล้วย
อ๋อหน่อกล้วย
นอกกล้วย
นอกกล้วยน้ำโชค
นอกกล้วยตานี้แม่
อ๋อจ้ะ
เพิ่นก็เลยคนนั้นเพิ่นเลยบอกว่ามันสิมาเป็นหาเก้าหาบ่นะแต่นี่เอามันของฉันมันคือหาหก
เพราะว่าเจ๊เพน่ะบอกมาห้าหก
จ้า
แต่ว่าไปดูที่หน่อกล้วยมันออกมาห้า
เก้า
ห้าเก้าคิดว่ามัน
ห้าเก้า
กล้วยเป็นเก้า
จ้า
ต้นกล้วยเป็นเก้าก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะมาห้าเก้าด้วยไหม
จ้า
เพื่อใครฟังอยู่ใครดูอยู่จะเอาไปกันห้าเก้าด้วยก็ได้นะเพราะเลขหกกับเลขเก้ามักชวนหลายหลายคนก็บอกว่าตัวเดียวกันว่าแต่นอกก็มีฝันมีอะไรไหมหรือว่าไปดูแต่หน่อกล้วยมา
ฝันกับฝันเห็นแต่คนตายอืมฝันเห็นแต่คนตาย แต่ว่า
สงสัยเก่า
มันมันมันสิฝันมือออกไงคือบอกว่าว่าว่าเดี๋ยวฝันกับศูนย์อย่างแห้งเลยมั่นใจคือศูนย์หกเลย
งวดนั้นน่ะ
จ้า
งวดนั้นฝันได้เลขศูนย์
ศูนย์แทง
ศูนย์มาแรง
เลยตีศูนย์หกเลย
เลยตีศูนย์หก
จ้ามันก็มาเขากับเลขหลักไอ้เลขล้านเปอร์เซ็นต์มาแม่มันก็มาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
วันนี้มันมาหาล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันสิหาเก้าสิหา
ก็คือถ้าจับก็จับได้
จ้า
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ห้าที่เจ๊แพรชอบคือห้าอะไรครับ
หาหกกับหาเก้านี่ละมันหันมันสงสัยอยู่
ใช่
สงสัยต้องรอมือ
ต้องรอต้องรอ
ต้องรอมือเลขออกสิฝันบ่มันสิฝันอีกบ่สันนิฝันแบบนี้ล่ะก็สิมักไห้จังซี่ล่ะ
อาจจะมีเกณฑ์อาจจะมีเกณฑ์ห้าเก้าห้าหก
วิ่งห้า
แต่ที่ชอบที่สุดก็คือห้าหกแล้ว
จ้าห้าหก
ตั้งแต่ชอบเราตอนแรก
จ้า
อ่าตอนนี้โรงพิมพ์เราก็กำลังอ่า
เน้นๆให้
เพิ่มเติมก็คือหาเก่าเนาะเจเนาะ
สามตัวมีตัวใดแม่
สามตัวนี้มีห้าหกสอง
สามตัว
สาม
ห้า
เก้าศูนย์สาม
หกสองแล้วก็
ห้าหกสองอี ห้าหกสองก็ไปเก้าศูนย์สามนะจ๊ะ
ห้าหกสองกับเก้าศูนย์สาม
จ้ะมีสองตัว
แต่ละสองตัวสามตัวสองตัวครับอ่ะทุกคนก็รอคอยแล้วนะครับ ทุกคนรอคอยแล้วอ่าคนเขียนก็ซักซาอึดอาดนะครับมือนี้
บ่เขียนเนี่ยแต่ยังบ่ถึงสิบนาทีก็เลยเลย
เว้ย
เอามาแล้ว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 
ไปก็เว้าเจ้าก็ได้
เลขวิ่ง
วิ่ง
เลขวิ่ง
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
มืดมันจะเข้า
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์นี่ยังได้กลับมาเนาะเลขวิ่งของเจ๊แพ้นี่บ่เคยบ่เคยผิดจักเตือมันบ่เคยพลาดเลย
แต่ว่าเขาสิจับให้ได้กันละเลขวิ่งมันมา
ครับ
เลขวิ่งจะได้กลับมาแล้ว
จ้ะ
ครับเดี๋ยวเจ๊แพ้จับให้คือ
แต่วันนี้เขาบนล่างจะได้
ของบนรางเลย
งวดนี้อยากให้เขาบนเราก็ลากันเนาะ
อยากให้เขาบนล่างคนละ
หมุนมาทางนี้นะ
เอาสามตัวเลยก็ได้เนาะอ่านะ
อ่านี่นะครับเด้อ
สามตู้เด้อพี่น้องเด้อสามตู้ห้า
หก
หกสองห้าหกสองแล้วก็เก้าศูนย์สามนะครับเก้าศูนย์สามเนาะนะครับหลักอ่าตัวที่วิ่งสุดๆก็คือวิ่งไปวิ่งมาวิ่งแล้วไม่หยุดไม่หย่อนก็คือตัวห้าตัวเดียวนะครับ ตัวห้าตัวเดียวนะครับ แล้วก็สองตัวนะครับ ที่เจ๊แพรคัดมาให้ก็คือ ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ห้าห้าแล้วก็หกห้าเนาะนะครับ ตัวเน้นๆคัดเน้นๆนะครับ ตัวเน้นๆคัดเน้นๆก็อยู่ที่อ่าศูนย์ห้ากับห้าหก ศูนย์ห้ากับห้าหกแล้วอย่าลืมเด้ออย่าลืมตัวตัวกลับกลับหัวอย่าลืมตัวกลับหัวห้าเก้าอย่าลืมตัวกลับหัวห้าเก้านะพี่น้องอย่าลืมเจ๊แพรบอกว่า เห็นแล้วหนอกล้วยกล้วยตานี่ที่บ้านออกมาห้าหนอ
หันมาทาง
ออกมาห้าหนอพอบวกกับต้นกล้วยเก้าตีเป็นเก้าเนาะโอ้ยมันเก่าเอาเรื่องเกิดกันไว้แต่ว่าเลข
นี่ครับเจ๊แพรล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ตัวจริงเสียงจริงได้แล้วนี่เนาะ
บ่เป็นตัวป้อมครับลองหยิบเบิ่ง
นี่นะครับตัวจริง
ตัวจริงเบอร์สอเสียงแน่
ตัวจริงจ้าตัวจริง
จริงเสียงจริง
จ้าตัวจริงจ้ารับประกัน
จริงเสียงจริง
นะครับรับประกันตัวจริงนะคะเจ๊แพรจ้า
จริง เสียงจริง
อ่ะขอบคุณเจ๊แพ้หลายเด้อครับเด้อขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะเจ๊แพร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ๊แพรนะครับ วันนี้น้องถือว่าหลาย ๆ คนติด